Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Goodday Station Podcast Special Episode รักครั้งแรก My First Love Story Podcast เสียงบรรเลงจากบทเพลงที่เรานึกถึง
สวัสดีค่ะ Goodday Station Podcast ตอนพิเศษ episode ที่ 12 เขาคนนั้นในวันวานกับฉันที่โตขึ้น และตอนนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับดิฉัน อาเบลปินทิราเกียรติศักดิ์กำจายค่ะ
และดิฉันออมณหัตไทยยอดแสงค่ะ จาก episode ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรักครั้งแรก ประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโต เป็นการแอบชอบรุ่นพี่ในโรงเรียนที่เป็นนักกีฬาค่ะ แอบชอบเป็นเวลา1 ปีเต็ม แล้วค่อยบอกความรู้สึกออกไป แต่สุดท้ายก็ได้สมหวังคบกันเป็นแฟนในที่สุดค่ะ แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆ อย่างก็ทำให้เขาได้เลิกลากันไป แต่ก็จบกันด้วยดีค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะคุณออม บางครั้งรักแรกก็เหมือนบทเรียนที่พาเราเติบโต ทั้งสุข เศร้า และยังมีความทรงจำที่ยังอยู่ในใจเสมอค่ะ
ใช่ค่ะ งั้นวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนย้อนกลับไปสัมผัสความทรงจำที่ทำให้รู้สึกรักครั้งแรกไปด้วยกันค่ะ
หากพูดถึงรักครั้งแรก ทุกคนยังจำมันได้อยู่ไหมคะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ทำให้หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว คำพูดที่เราไม่กล้าบอก หรือแม้แต่รอยยิ้มที่ยังชัดเจนอยู่ในความทรงจำ แม้ว่าวันเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ดิฉันเชื่อว่าทุกคนก็เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับบางคนนะคะ รักครั้งแรกอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่สวยงาม หรืออาจจะเป็นเพียงความทรงจำที่แสนหวานและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน
เวลาที่เราพูดถึงรักครั้งแรก เคยเป็นไหมคะ อยู่ๆ เพลงบางเพลงก็แว่วขึ้นมาในหัวโดยไม่รู้ตัว อาจจะเป็นเพลงรักใสๆ ที่เคยฟังตอนวัยเรียน เพลงที่เปิดวนซ้ำตอนแอบชอบใครสักคน หรือเพลงเศร้าที่ฟังตอนหัวใจแตกสลายเป็นครั้งแรก
ค่ะ ความรักมักจะมีเพลงของมันเสมอ และบางครั้งแค่ได้ยินทำนองเก่าๆ ก็เหมือนพาเรากลับย้อนไปในวันวานที่หัวใจยังเต้นแรงเพราะใครบางคน
ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาที่หัวใจได้รู้จักรักเป็นครั้งแรก ผ่านบทเพลงที่ทำให้หวนนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ และเราก็มีเรื่องราวที่น่ารักสดใสสมวัย จากแขกรับเชิญสุดพิเศษ ที่บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆค่ะ
จริงค่ะคุณเบล และใน EP นี้จะเป็นความรักที่น่ารัก และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสดใสของวัยจิ๋วอนุบาล ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ที่จะเปิดกล่องข้อความทรงจำใบเก่านี้ และทบทวนความรู้สึกรักครั้งแรกในชีวิตไปพร้อมๆกัน ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่า รักแรกของตัวเองคือใคร อาจเป็นเพื่อนข้างบ้านตอนเด็ก รุ่นพี่ที่แอบมองตอนประถม หรือคนที่ยิ้มให้เราในวันแรกในวัยอนุบาล
ใช่ค่ะ ตอนเด็กเรายังไม่รู้เลยนะคะว่าความรู้สึกนั้นเรียกว่ารัก แต่แค่ได้เล่นด้วยกัน กินขนมด้วยกัน หรือแอบส่งยางลบให้กันในห้องเรียน มันก็พิเศษแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะ
และวันนี้เราสองคนนะคะจะพาทุกคนย้อนวันวานไปกับการสัมภาษณ์สุดพิเศษ ที่เราได้ไปพูดคุยกับแขกรับเชิญเกี่ยวกับรักแรกในวัยเด็กของเขา พร้อมทั้งเรื่องราวน่ารักน่ารักในบางมุมที่เขาไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนกันค่ะ
ใช่ค่ะ อย่ารอช้ากันเลยนะคะ ไปฟังเรื่องราวเหล่านี้พร้อมกันดีกว่า รับรองว่าทั้งซึ้ง ทั้งขำ และอบอุ่นหัวใจแน่นอนค่ะ
ออมจะขอแทนน้องเขาว่าน้องอินละกันเนาะ น้องอินนะคะเป็นเด็กผู้หญิงวัยมัธยมต้น มีลักษณะนิสัยน่ารัก ขี้อาย รักแรกของน้องเขานะคะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณช่วงที่น้องอินกำลังเรียนอยู่อนุบาล2ค่ะ น้องอินนะคะได้ไปเจอเพื่อนร่วมห้องคนนึง เพื่อนคนนี้เขาเป็นผู้ชาย น้องอินได้เล่าว่า อีกฝ่ายเป็นคนที่เรียนเก่ง จึงทำให้น้องเขาเริ่มชอบค่ะนี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของรักแรก แต่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าค่ะว่าชอบเขาจริงๆไหม แต่ว่าชอบเขานานมาก
นานนี่นานขนาดไหนเหรอคะคุณออม
ตั้งแต่อนุบาล2จนถึงป.3 เลยค่ะคุณเบล
อืเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเลยนะคะคุณออม แล้วอย่างนี้น้องอินได้สารภาพรักกับเพื่อนคนนั้นไปไหมคะ
น่าเสียดายนะคะที่น้องอินไม่ได้สารภาพรักไปค่ะ เพราะคิดว่าเป็นเพื่อนกันก็ดีแล้ว เขาก็มีคนชอบเยอะมาก และตอนนั้นตัวน้องเองก็ยังคงคิดว่าตัวเองเด็กอยู่ด้วยค่ะ
โอ้โฮ แอบชอบเงียบๆแบบนี้นี่ต้องมีโมเมนต์แอบเขินตอนมองอีกฝ่ายบ้างแน่ๆเลย แล้วตอนนั้นน้องเขามีอะไรที่อินมากๆเหมือนคนอื่นไหมคะ เช่นหนังรักการ์ตูนหรือว่าเพลงที่ชอบ
ถ้าพูดถึงเพลงเหรอคะ น้องเขาบอกว่าชอบเพลงแนวคามิกาเซ่ค่ะ แต่ถ้าเป็นหนังสือหรือการ์ตูนน้องเขาจำไม่ค่อยได้ เพราะไม่ได้ดูอะไรแนวนั้นเลย
ฟังดูเรียบง่ายนะคะแต่ก็เต็มไปด้วยความน่ารักเลย แล้วถ้าย้อนกลับไปมองตัวเองตอนเด็กเขามองว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
น้องได้บอกว่าเขามองตัวเองเป็นเด็กที่เล่นไปเรื่อยค่ะ เรียนไม่เก่ง แต่ก็เป็นเด็กกิจกรรมนะคะ พอเล่าไปเขาก็นึกถึงหนังเรื่องหนึ่งเรื่องแฟนฉันนั่นเองค่ะ ซึ่งน้องเขาบอกว่ามันคล้ายกับชีวิตตอนนั้นมาก
โอ้โฮแฟนฉันเลยเหรอคะแบบแอบเขินตอนถือไม้ไอติมไปยื่นให้คนที่ชอบแน่ๆเลยอะ <chuckles>
ใช่ค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ ที่ตอนนี้เขาไม่ได้เจอเพื่อนคนนั้นแล้วเพราะย้ายโรงเรียนไปแต่ความทรงจำเหล่านั้นก็ยังอยู่นะคะ แล้วพอเราถามว่าถ้าได้เจอกับเขาอีกอยากพูดอะไรไหม น้องเขาบอกว่าไม่พูดอะไรแล้วค่ะ เพราะไม่ได้ชอบแล้วโอ้ย
ฟังดูเหมือนโตขึ้นมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่น้องเขาก็มีคำแนะนำให้เพื่อนๆที่กำลังเจอรักแรกกันอยู่นะคะ น้องเขาบอกว่าถ้าชอบใครก็บอกเขาไปเลย เพราะเราอาจจะได้เป็นแฟนกับเขาก็ได้แบบนี้
แต่ตัวเองไม่บอกนะคะเนี่ย
เฮ้อใช่ค่ะ น้องเขาก็บอกมานะคะว่าตอนนั้นก็เป็นเพื่อนกันดีอยู่แล้วเลยไม่อยากเสี่ยง แต่เขาก็เข้าใจว่าคนอื่นอาจจะคิดต่างกันออกไป
แล้วตอนนี้ล่ะคะ เขามีความรักอีกไหม
น้องเขาบอกว่าไม่มีอะค่ะ เพราะช่วงนี้เล่นกีฬาเรียนหนักไม่มีเวลาสนใจเรื่องอื่นเลย
ว้าว ฟังดูเป็นเด็กมุ่งมั่นนะคะ แล้วสุดท้ายเขาบอกไหมคะว่าความรักครั้งแรกสำคัญกับเขายังไงบ้าง
เขาบอกว่าสำคัญค่ะ เพราะมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ทำให้เราเรียนรู้ความรู้สึกพิเศษแบบนี้ และช่วยให้เราเข้าใจว่าความรักในวัยเด็กอาจต่างจากตอนโต
ฟังแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆเลยนะคะคุณออม เหมือนเป็นเรื่องเล็กๆแต่ก็เต็มไปด้วยความทรงจำ
ใช่ค่ะคุณเบล ขอขอบคุณน้องอินมากๆเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวสุดน่ารักในวัยเด็กค่ะ บางทีรักแรกอาจจะไม่ต้องจบสวยงาม แต่ก็เป็นความทรงจำที่อบอุ่นของเราเสมอ แล้วเจอกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะคะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ กับดิฉันอาเบลปินทิราเกียรติศักดิ์กำจาย
และดิฉัน ออมณหทัยยอดแสง สวัสดีค่ะ
และคุณผู้ฟังสามารถติดตามและรับฟัง episode ต่อไปของรักครั้งแรก My First Love Story Podcast หรือเนื้อหาอื่นของ Goodday Station Podcast ได้ทาง YouTube และ Facebook Goodday Station พบกันใหม่ใน episode ที่ 13 ตอน Self Love Journal ให้หัวใจพูดกับตัวเอง ดำเนินรายการโดยคุณธิดาภาอารมณ์ และคุณณัชชาวังใน สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Goodday Station Podcast Special Episode รักครั้งแรก My First Love Story Podcast เสียงบรรเลงจากบทเพลงที่เรานึกถึง
Goodday Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน